สวัสดีครับวันนี้ทาง IDO4IDEA มีเครื่องทำสนับแข้งมาแนะนำนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะประกอบมาเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับทำสนับแข้งโดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนประกอบของตัวเครื่องก็จะมีตัวโมสำหรับทำสนับแข้งนะครับ ขนาดไซส์ต่างๆ แล้วก็จะมาในส่วนของตัว control ดิจิตอลตัวนี้นะครับ ในการตั้งอุณหภูมิแล้วก็เวลาตัวเครื่อง แล้วก็ในส่วนด้านบนตัวเครื่องตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถปรับแรงกดได้ตามความหนาของสนับแข้งที่เราใช้ในการรีด วิธีการปรับแรงกดตัวเครื่องนะครับ อันดับแรกก็คือในการปรับแรงกดเราอย่าเพิ่งเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ต้องให้ตัวเครื่องไม่มีความร้อน ให้เรานำสนับแข้งที่เราจะทำการพิมพ์มาวางที่ตัวเครื่องก่อน แล้วทำการกดคันโยกลง ดันลงให้สุดนะครับ ถ้ารู้สึกว่าแรงกดเบาไปหรือว่าหนักไปนะครับ เราจะปรับจากตัวปรับแรงกดด้านบนนะครับ โดยการปรับก็คือยกคันโยกขึ้นก่อน ในการปรับแรงกดตัวเครื่องนะครับ จะมี up กับ down up เนี่ยจะเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ส่วน down เนี่ยจะเป็นการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้า up ก็จะเป็นการเพิ่มแรงกดตัวเครื่อง แต่ถ้า down จะเป็นการลดแรงกดนะครับ แรงกดเราจะใช้แค่ตึงๆมือนะครับ ที่ setup ตัวเครื่องนะครับ อันดับแรกก็คือเปิดสวิตช์ตัวเครื่องขึ้นมา พอเราเปิดเครื่องขึ้นมาครับ ตัวเครื่องก็จะแสดงไฟ LED ขึ้นมาแบบนี้ให้นะครับ ในส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวเวลาที่เรา setup ไว้ ในส่วนด้านล่างก็จะเป็นอุณหภูมินะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้สามารถใช้ได้ 2 องศานะครับฟาเรนไฮต์ก็ได้เซลเซียสก็ได้นะครับ ในส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวควบคุมของตัวกล่อง control นะครับ ก็จะมีตัวลดเวลาลดอุณหภูมิ ตัว setup เวลา แล้วก็ setup อุณหภูมิ ปุ่ม start แล้วก็ stop ปุ่มเพิ่มเวลาแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิขึ้นนะครับ กรณีที่ต้องการเปลี่ยนอุณหภูมิตัวเครื่องหรือว่าเปลี่ยนองศานะครับ สามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย ตรงองศาด้านหลังก็จะเปลี่ยนตามปุ่มที่เรากดไป เวลาต้องการ setup นะครับ ก็กดที่ตัวอุณหภูมิก่อนอันดับแรก ตัวเครื่องสามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับ อุณหภูมิที่เราใช้ในการทำงานเนี่ยจะอยู่ที่ 190 เซลเซียส พอเสร็จแล้วกดไปที่ตัว control นาฬิกาอีกทีหนึ่งในส่วนของเวลาเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ 270 นะครับ เสร็จแล้วก็กดกลับมาสู่หน้าแรก แล้วก็รอตัวเครื่อง run อุณหภูมิด้านล่างตรงนี้จนถึง 190 ถึงจะใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสนับแข้งว่ามีขนาดอะไรบ้างนะครับ ไซส์แรกเลยก็จะเป็นไซส์ S ไซส์ถัดมาจะเป็น M ไซส์ถัดมาจะเป็น L ไปดูวิธีการสั่งปริ้นในการทำสนับแข้งกัน อันนี้จะเป็นตัวรูปที่เราปริ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำสนับแข้งกันนะครับ อันดับแรกก็คือเราเอาสนับแข้งไซส์ที่เราต้องการพิมพ์ นำมาแปะที่ตัวรูปลักษณะแบบนี้ ยึดด้วยเทปกันความร้อน หลังจากที่เรารอให้อุณหภูมิถึง 190 องศานะครับ ก็สามารถใช้งานตัวเครื่องได้เลย โดยวิธีการทำเราจะใช้กระดาษ A4 วางไว้ที่ตัวฐานตัวเครื่องก่อน หลังจากนั้นนำตัวสนับแข้งที่เราแปะรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ วางลงไปที่ตัวเครื่อง หลังจากนั้นให้นำกระดาษไขมาปิดที่หน้าตัวชิ้นงานไว้อีกหนึ่งชั้น แล้วก็สามารถกดคันโยกลงได้เลย หลังจากที่เรากดคันโยกลงนะครับ ตัวเครื่องก็จะนับเวลาถอยหลังให้ทันที หลังจากเวลาครบสามารถยกคันโยกขึ้นได้เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ตัวฟองน้ำกันกระแทกตัวนี้นะครับ ฟองน้ำเนี่ยเขาจะมีตัวกาวสองหน้าติดมาให้ ให้ทำการลอกที่ด้านสีขาว แล้วก็นำด้านฝั่งกาว แปะไปที่ตัวสนับแข้งด้านในได้เลย